สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้นะคะเรามาขึ้นเรื่องของสมการ exponential นะคะสมการ exponential เป็นแบบไหนนะ เป็นสมการที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะสมการที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะทีนี้สมการ exponential ที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังของเราเนี่ยวิธีการแก้สมการคือเราจะหาค่าตัวแปรใช่ไหมคะพอนักเรียนจะหาค่าตัวแปรนักเรียนต้องมาดูว่า เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะมาดูกำหนดให้ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 เพราะ a เป็นอะไรลูก a เป็นฐานใช่ไหมคะถ้าฐานมันเป็น 1 1 ยกกำลังอะไรมันก็ได้ 1 เพราะฉะนั้น exponential เราจะไม่ให้ฐานเป็น 1 เพราะมันจะเป็นฟังก์ชันค่าคงที่ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจัดเป็น a กำลังสามเหลี่ยมอะไรสักอย่างหนึ่งเท่ากับ a ยกกำลังสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะสองฝั่งนี้มันจะเท่ากันได้เมื่อไหร่ลูกเมื่อเลขชี้กำลังมันเท่ากัน เพราะฐานมันเท่ากันแล้วใช่ไหมคะฐานเท่ากันเลขชี้กำลังมันจะเท่ากันนะคะเพราะตรงนี้เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมสมการนะคะแปลว่าหลักการเราจะต้องพยายามทำให้อะไรลูกทำให้ฐานมันเหมือนกันเพราะว่าถ้าฐานเหมือนกันแล้วเลขชี้กำลังเท่ากันนะคะหรือ ดูที่ข้อ2นะคะถ้าโจทย์เขากำหนดให้แบบนี้มาว่า a กำลังตัวนี้เท่ากับ b กำลังตัวนี้โดยที่ฐานไม่เท่ากัน ฐานมันไม่เท่ากันนะคะบังคับเลยว่าเลขชี้กำลังของมันจะต้องเป็นอะไรเท่านั้นลูกเป็นศูนย์เท่านั้นนะคะจะต้องเป็นศูนย์เท่านั้น ลองมาดูตัวอย่างนะคะเพราะหลักการเราคืออะไรลูกดูอย่างข้อที่1ข้อที่1นะคะ3กำลัง x บวก2เท่ากับ243สองฝั่งนี้เท่ากันค่ะลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพยายามทำให้ฐานมันเท่ากันนะคะก็จะเป็น3กำลัง x บวก2เท่ากับ243ทำเป็น3คูณกันกี่ตัวคะ3 3 8 24ใช่ไหมลูก อันนี้9 9 81แต่ละตัวนักเรียนสามารถแยกเป็น3 3 3 3ได้เพราะฉะนั้น2 4 3เนี่ยก็คือ3คูณกัน3คูณกัน5ตัว5ตัวนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ3ยกกำลัง5ฐานเท่ากันหรือยังลูกฐานเท่ากันแล้วฐานเท่ากันแล้วพอเรามีฐานเท่ากันแปลว่าเลขชี้กำลังเท่ากันนะคะแปลว่าเลขชี้กำลังเท่ากัน เพราะนักเรียนเวลานักเรียนไม่ต้องเขียน3เลยนะคะเนื่องจากว่าฐานเหมือนกันแล้วแปลว่าเลขชี้กำลังต้องเท่ากันเพราะ x บวก2เท่ากับ5แล้วเราก็แก้สมการปกติเลยค่ะแปลว่า x ของเราเป็น3นะคะเพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของสมการ คือ3เซตคำตอบของสมการก็คือเซตของ3โอเคไหมคะ นั่นคือเราจะพยายามทำให้ฐานมันเท่ากันนะคะ ทำให้ฐานมันเท่ากัน โอเคไหมเอ่ย มาดูข้อต่อไป จงแก้สมการหรือหาคำตอบของสมการนี้ เท่ากับตรงนี้ นักเรียนลองดูตรงนี้คืออะไรลูก คือ 5 ยกกำลังใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือ ทำให้เป็น 5 ได้ไหม ตัวนี้ทำให้เป็น 5 ได้ไหมคะ ลองดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็น 5 ยกกำลัง x กำลัง2ลบ 3x ตัวนี้ล่ะคะ1ส่วน25เนี่ย มันคืออะไรลูก1ส่วน5กำลัง2คือ1ส่วน5กำลัง2แต่ฝั่งนี้ฐาน5เราก็ต้องทำตรงนี้ให้เป็นฐาน5ด้วย มันคือ5ยกกำลังลบ2นะคะ เราเรียนในวิชาพื้นฐานมาแล้วนะคะ1ส่วน5ยกกำลัง2ได้5กำลังลบ2เราใช้กฎของเลขยกกำลังข้อไหนลูก a ยกกำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n เราใช้ข้อนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้5กำลังอะไรนะคะลูก5กำลังลบ2 5กำลังลบ2นะคะ โอเค ฐานเหมือนกันหรือยังลูก ฐานเหมือนกันแล้ว ฐานเหมือนกันแล้ว แปลว่าเลขชี้กำลังเราเท่ากัน นะคะ เรียนก็สามารถเหมือนตัด5ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแปลว่าเลขชี้กำลังมันเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ 3x บวก2เท่ากับ0เท่ากับ0นะคะ เป็นสมการกำลังสองนักเรียนคะ สมการกำลังสองเราต้องทำอะไรลูกจัดข้างหนึ่งให้เป็น0เสร็จต้องแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบ แยกได้เป็นอะไรบ้าง แยกได้เป็นอะไรบ้าง x กับ x คูณกันได้ลบ2บวกกันได้ลบ3โทษ คูณกันได้2บวกกันได้ลบ3แน่นอนอะไรลูก ได้ไหมเพราะ2จำนวนคูณกันเป็น0 2จำนวนคูณกันเป็น0เราก็จะได้ว่า x ลบ2เท่ากับ0หรือ x ลบ1เท่ากับ0ถ้า x ลบ2เป็น0แปลว่า x เป็น2ตัวนี้ x ก็เป็น1นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบละ เซตคำตอบของสมการ คือ1กับ2ถ้าเราเขียนเป็นเซตเนี่ยนะคะจะเอา1 2หรือว่า2 1ก็ได้ถ้าเป็นเซตนะคะแต่ถ้าเป็น คู่อันดับไม่ได้นะคะ1 2ไม่เท่ากับ2 1นะคะต่อนะมาลุยกันต่อนะคะมาลุยกันต่อในข้อต่อไปนะคะจงหาคำตอบของสมการนี้ โอเคไหม เรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือ10กำลัง x ตรงนี้ไม่ใช่10อะค่ะมันไม่ใช่ฐานเหมือนกันแต่มันเป็น5กับ2มันเป็น5กับ2แล้วมันคูณกันเอ๊ะมันน่าจะคูณกันแล้วเป็น10ได้ นะคะ เราก็ไปนึกถึง สมบัติเลขยกกำลังมีไหมลูกมีไหม ถ้านักเรียนมี a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n นักเรียนจะได้ a กำลัง n คูณ b กำลัง n ซึ่งเลขยกกำลังอ่ะมันต้องเหมือนกันถ้านักเรียนจะเอามาคูณกันใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ตัวนี้เป็น x ลบ1ตัวนี้เป็น x ลบ2มันไม่เหมือนกัน พอมันไม่เหมือนกันแปลว่า5กับ2ยังเอาคูณกันไม่ได้นะคะยังเอาคูณกันไม่ได้อ้าวแล้วเราจะทำยังไงเรียนมาดูเราจะทำยังไงนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องกระจายก่อน ไอ้5กำลัง x ลบ1เนี่ยมันคืออะไรลูก มันคือ5กำลัง x คูณ5กำลังลบ1ใช่ไหมคะ นะฮะเพราะฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน x บวกลบ1ก็ได้ x ลบ1นะคะแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยนะคะนักเรียนเรามี5กำลัง x ลบ1นักเรียนก็ต้องแยกออกให้ได้เป็น5กำลัง x คูณ5กำลังลบ1วันตรงนี้เป็น5กำลัง x คูณ5กำลังลบ1คูณ ตรงนี้2กำลัง x ลบ2นักเรียนต้องแยกออกเป็นอะไรลูก นะต้องแยกออกเป็นตัวนี้ให้ได้เป็น2กำลัง x คูณ2กำลังลบ2เท่ากับ950ปึ๊บ เอาละทีนี้ตัวไหนได้ยังทีนี้ ตรงนี้5กำลัง x คูณ2กำลัง x เรียนก็จะได้ละ เป็น10กำลัง x ลบ5คูณ2เป็น10แล้วนะคะเป็น10กำลัง x โอเคไหม5กำลัง x คูณ2กำลัง x 2ตัวนี้คูณกันได้10กำลัง x ค่ะได้10กำลัง x แล้ว5กำลังลบ1ละลูกมันก็คือ1ส่วน5 2กำลังลบ2ก็คือ1ส่วน4คูณ10กำลัง x เท่ากับ950อีกรอบหนึ่งนะคะ5กำลังลบ1คือ1ส่วน5 2กำลังลบ2ก็คือ1ส่วน2กำลัง2ก็คือ1ส่วน4คูณกับ10กำลัง x เอาละทีนี้ทำยังไงต่อ2ตัวนี้เนี่ยนะคะมันลบกันอยู่คือตรงนี้พจน์นี้กับพจน์นี้ ค่ะมันลบกันอยู่เพราะนักเรียนลองดูเราใช้สมบัติแจกแจงได้ไหม ตัวนี้มี 10 กำลัง x ตรงนี้ก็มี 10 กำลัง x นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะใช้สมบัติแจกแจงในการดึงตัวร่วมนะคะ ดึง 10 กำลัง x ออกไป ดึงไปไว้ด้านหลังเนาะ ใครอยากดึงไว้ด้านหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าครูดึงไปไว้ด้านหลังเพราะตัวหน้ามันคือสรรพสิทธิ์นะคะ พอดึง 10 กำลัง x ออกมา ก็จะเหลืออะไรคะลูก เหลือ 1 ลบ ตรงนี้ดึง 10 กำลัง x มาไว้ข้างหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ 1 ส่วน 20 ได้ 950 นะ โลกดูง่ายขึ้นหรือยัง ทำในวงเล็บ 1 ลบ 1 ส่วน 20 ได้เท่าไหร่ลูก อย่าลืมทำส่วนให้เท่ากันนะ บางคนลบกันแล้วเหลือ 0 เลยไม่ได้นะคะ 1 ลบ 1 เป็น 0 ไง อะไรเงี้ย ไม่ได้นะลูกนะ อันนี้ 1 ส่วน 1 เพราะฉะนั้นทำส่วนให้เป็น 20 ก็จะเป็นอะไรคะ 20 ส่วน 20 นะเท่ากันละ 20 ลบ 1 ก็เหลือ 19 ส่วน 20 คูณ 10 กำลัง x เท่ากับ 950 950 ค่ะ ทำต่อนะเราจะแก้สมการหา x ใช่ไหมลูก 950 19 ส่วน 20 ก็หารตลอดด้วย 19 ส่วน 20 แต่ถ้าแบบว่ามันเป็นเศษส่วนใช่ไหมลูก ก็เอาอะไรคะคูณตลอด 20 ส่วน 19 คูณตลอด ตัวนี้คือ inverse การคูณนึกออกไหมคะ inverse การคูณคูณแล้วตรงนี้จะได้กลายเป็น 1 เพราะฉะนั้นเราเอา20 ส่วน 19 คูณตลอดนะ คูณ 20 ส่วนด้วย 19 อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราเอา 20 ส่วน 19 คูณ ตรงนี้จะได้ตัดกันก็จะได้เหลือ 1 ตรงนี้ก็ต้องคูณ 20 ส่วน 19 ด้วยนะคะตัวเลขมันเหมือนเยอะค่ะลูก แต่มันตัดทอนได้ มันตัดทอนได้นะคะ 19 1 เป็น 19 19 เท่าไหร่ 19 50 นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ 10 กำลัง x เท่ากับ 50 คูณ 20 50 คูณ 20 1,000 นะกลายเป็นสมการ expo ง่ายๆละนะคะ 1,000 ก็คือ 10 กำลัง 3 เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ 3 คำตอบของสมการคือ ตกคำว่าเซตคำตอบของสมการก็ คือ 3 คือ 3 เป็นยังไงบ้างคะ ทันไหม ทันไหม มาต่อในตัวอย่างที่4นะคะข้อที่4เอาละข้อ4ดูคล้ายๆข้อข้างบนหรือเปล่าคะลูก2ตัวนี้มันลบกันอยู่ มีพจน์นี้นะคะมีพจน์นี้ กับพจน์นี้ลบกันอยู่ นักเรียนลองดูว่ามันมีตัวร่วมกันไหมตอนนี้มีตัวนี้ร่วมกันมีตัวนี้ร่วมกันตัวนี้คือ2กำลัง x ร่วมกันอยู่เพราะครูใช้สมบัติแจกแจงนะคะสิ่งที่เราเรียนไปแล้วสมบัติของจำนวนจริงเอามาใช้นะคะดึง2กำลัง x ออกมาพจน์หน้าดึง2กำลัง x ออกมาเหลือ x กำลัง2ตัวหลังดึง2กำลัง x ออกมาไม่ใช่เหลือ0นะคะตรงนี้ดึงออกไปแล้วมันเหลือ1นะคะเท่ากับ0ลองดูเอ๊ะทำไมมันเหลือ1เอาตัวนี้คูณเข้าไปก็จะได้พจน์นี้ใช่ไหมคะถ้าตรงนี้เป็น0คูณเข้าไปมันจะหมดนะคะมันจะไม่เหลือ2กำลัง x แปลว่าความหมายของตัวนี้คือมี2กำลัง x อยู่1ตัวเพราะสัมประสิทธิ์มันคือเลข1นั่นเองนะคะ อ่ะเราแยกตัวประกอบต่อได้ไหมคะลูก ผลต่างกำลังสองนะ a กำลังสองลบ b กำลังสองได้ a ลบ b คูณ a บวก b นะได้ตัวนี้นะ เพราะตัวนี้ก็เป็น1กำลังสอง นั่นก็คือ x ลบ1คูณ x บวก1นักเรียนจะได้กี่จำนวนคูณกันลูก3จำนวนคูณกัน3จำนวนคูณกันนั่นคือ2กำลัง x ต้องเป็น0เพราะ3ตัวนี้คูณกันเป็น0ใช่ไหมคะแปลว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น0นะคะ หรือ x ลบ1เป็น0หรือ x บวก1เป็น0เอาละมาดู2กำลัง x เป็น0ได้ไหมคะ x เป็นอะไรเอ๊ะ2ยกกำลังอะไรนะมันจะเป็น0เรียนคะ2ยกกำลัง x ต้องมากกว่า0เสมอ ใช่ไหมลูก2กำลัง1ก็ได้2 2กำลัง2ก็ได้4ถ้า2กำลังลบ1ก็ได้1ส่วน2เห็นไหมคะ exponential y เท่ากับ x กำลัง2มันจะเป็นกราฟฟังก์ชันเพิ่มไปอย่างนี้นะซึ่งตรงนี้มันจะไม่แตะใช่ไหมมันไม่แตะแกน x ก็คือค่า y มันไม่เป็น0นั่นเองนะคะเพราะ2กำลัง x มากกว่า0เสมอเพราะจากตรงนี้จะไม่มีคำตอบ จะไม่มีคำตอบ จากตรงนี้ไม่มีคำตอบ ค่ะต่อไป x ลบ1เท่ากับ0แปลว่า x เป็น1 x บวก1เท่ากับ0แปลว่า x เป็นลบ1นะคะ นั่นคือ เซตคำตอบ ของสมการ คืออะไรลูกก็คือ1กับลบ1แค่2ตัว แค่2ตัวนะ ทันนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 5 ตัวอย่างที่ 5 ของเรา อันนี้ไม่เหมือนตัวอย่างที่1ถึง4แล้วนะคะ ตัวอย่างที่1ถึง4เราพยายามที่จะ ทำให้ฐานมันเท่ากันเนาะ พยายามทำให้ฐานมันเท่ากัน ทีนี้มาดูข้อนี้ลักษณะมันเป็นยังไง เราต้องมาสังเกตโจทย์ก่อนนะคะ สังเกตโจทย์ก่อนนะ มันจะมีอยู่3พจน์ มันจะมีอยู่3พจน์ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตดีๆ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือ2กำลัง x ตรงนี้คือ2กำลัง 2x นะ มันเหมือนอะไรลูก มันเหมือนสมการกำลังสอง มันเหมือนสมการกำลังสองนะคะ เพราะว่าตรงนี้2กำลัง x ถ้าเรามองเป็นตัวเดียว อันนี้2กำลัง x มองเป็นตัวเดียว มันก็คือยกกำลังสองนั่นเอง นะคะ คือยกกำลังสองนั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา ตรงนี้มัน2กำลัง 2x บวก2เราแยกก่อน มันจะได้อะไรลูก2กำลัง 2x คูณ2กำลัง2นะ อันนี้2กำลัง 2x บวก2ก็คูณ2กำลัง2นะคะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกัน มันจะได้เท่ากับตัวนี้ ลบ9คูณ2กำลัง x บวก2เท่ากับ0เอาละทีนี้ครูก็จะให้ตัวนี้แทนตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมา เราจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะให้ a เป็น2กำลัง x ถ้า a เป็น2กำลัง x นี่ลูกตัวเนี้ยตัวที่ครูวงไว้เนี่ยคือ a เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น a กำลัง2 2กำลัง2คือ4นิยมเขียนไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ เพราะมันคือสัมประสิทธิ์ เพราะมันคือสัมประสิทธิ์มันก็จะเป็น 4a กำลัง2เอาให้เคลียร์นะ ตรงนี้คือ4ตรงนี้คือ a เพราะฉะนั้นเป็น 4a กำลัง2ลบ 9a เพราะตัวนี้คือ a ใช่ไหมลูก แล้วก็บวก2เท่ากับ0นะ เป็นสมการกำลังสองธรรมดาหรือยัง เป็นกำลังสองธรรมดาแล้ว สมการกำลังสองต้องแยกตัวประกอบใช่ไหมลูก ถ้าเรามี3พจน์แบบนี้ เรามาสังเกตตัวกลางได้ลบ9เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่แยกเป็น2กับ2นะคะ เพราะถ้าเอาตัวนี้คูณกันมันได้อะไรแล้วลูก ได้8ละ มันได้8แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แยกเป็น 4a กับ a นั่นคือ2ต้องอยู่นี่1ต้องอยู่นี่ เช็คอีกรอบนะ 4a คูณ a ได้ 4a กำลัง2 1คูณ2ได้2แต่เครื่องหมายตรงกลางมันเป็นลบ เพราะฉะนั้นมันต้องอะไรกับอะไรลูก ลบกับลบ ลบกับลบนะคะ เพราะฉะนั้น 2 จำนวนคูณกันเป็น 0 4a ลบ1เป็น 0 หรือ a ลบ2เป็น 0 a ตรงนี้ก็จะเป็น1ส่วน4 a ตรงนี้ก็จะเป็น2เราได้ค่า a แล้วค่ะ แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาค่า a โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา x เพราะ a ของเราเนี่ยมันคือ2กำลัง x เพราะนักเรียนต้องแทนกลับนะคะ ต้องแทน a เท่ากับ2กำลัง x เราจะได้อะไรลูก a ตัวแรกคือ2กำลัง x เท่ากับ1ส่วน4กับตัวที่2 2กำลัง x เท่ากับ2นะ แทน a เป็น2กำลัง x เนี่ยเพราะเราให้ a เป็น2กำลัง x เราแทนเพื่อให้เราแยกตัวประกอบได้ง่าย เพื่อให้เรามองโจทย์ได้ง่ายนะคะ เพราะเทอมที่แล้วเราแก้สมการกำลังสองกันมานะคะ ถ้าใครที่ทำคล่องๆแล้วสามารถแยก factor ไปโดยไม่แทนตัวแปรก็แทนเป็น2กำลัง x นั่นแหละนะคะเพราะ1ส่วน4คือ2กำลังลบ2 x ก็เลยเป็นลบ2ตรงนี้ล่ะลูก x เป็นอะไรคะ เลข2เฉยๆแปลว่า2ยกกำลัง1นะคะ เพราะฉะนั้น x ก็เป็น1เราก็มาตอบเซตคำตอบของสมการ ก็เลยเป็นลบ2กับ1ลบ2กับ1พอจะได้ไหมอันนี้สังเกตให้ออกก่อนว่ามันเป็นสมการกำลังสองนะคะ เป็นสมการกำลังสองนะมันจะมี3พจน์ใช่ไหมลูก มี3พจน์เราก็แยกตัวประกอบได้ง่ายค่ะนะแต่พอดูเห็นหลายๆตัวอย่างมันก็จะดูชัดขึ้นดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่6ตัวอย่างที่6ของเรา ข้อนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันเป็นยังไงลูก ฝั่งนี้มีทั้งสองฝั่งเลย แล้วด้านนี้เป็น3กำลัง x ด้านนี้3กำลัง 2x นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับตัวอย่างที่5เมื่อกี้เลยนะคะ เพราะเราเดี๋ยวเราจัดข้างหนึ่งให้เป็น0ก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็น3กำลัง 2x บวก1แปลว่ามันคูณอะไรลูก คูณ3กำลัง1คูณ3กำลัง1แบบเนี้ยนะฮะแต่กำลัง1เราไม่เขียนใช่ไหมคะ ตรงนี้แยกมาเราใช้สมบัติอะไรลูก a กำลัง m คูณ a กำลัง n ได้ a กำลัง m บวก n เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนมี3กำลัง 2x บวก1 นักเรียนก็ต้องแยกเป็นกำลัง 2x แล้วก็ตรงนี้กำลัง 1นะคะ ตรงนี้กำลัง 1โอเค แล้วเราก็จัดด้านหนึ่งให้เป็น0จะจัดด้านนี้ให้เป็น0แปลว่าต้องเอาตัวนี้ลบทั้งสองข้าง ลบทั้งสองข้างครูก็ลบ28คูณ3กำลัง x แล้วก็บวก9แล้วก็บวก9นะ เอามาลบครูเอาลบ28คูณ3กำลัง x ไว้ตลอดแล้วก็ครูไว้ตรงกลางเพราะอะไรลูกกำลัง 2x กำลัง x ตัวเลขธรรมดา เรียนจะเห็นละตรงนี้นะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าครูให้ ตัวแปร m ละกันเป็น3กำลัง x ถ้าตัว m ใหญ่ของครูนี่เป็น3กำลัง x นี่ตรงนี้เป็น m นะลูกมันก็จะเป็นอะไรคะ m กำลัง2ตรงนี้ก็จะเป็น m กำลัง2แล้ว3มันคูณอยู่3ครูก็จะมาเขียนเป็นสัมประสิทธิ์เป็น 3m กำลัง2สัมประสิทธิ์นิยมเขียนไว้ตัวหน้าตัวแปรนะคะมันเป็น 3m กำลัง2ลบ 28m บวก9เท่ากับ0เท่ากับ0เหมือนเดิมแยกตัวประกอบค่ะ สังเกตเลยตรงนี้28ใช่ไหมตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยนเป็นจะไม่แยกเป็น3คูณ3เพราะอะไรลูก3 9 27ละใกล้28ละนะคะเพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนเขียนแยกตัวประกอบเป็น 3m กับ m 9ครูก็จะเขียนเป็น9กับ1เห็นไหมลูก1กับ27ก็ได้28นะคะโจทย์เขาเป็นลบใช่ไหมตัวกลางเราก็ลบกับลบเช็คอีกทีนึงเช็คอีกทีนึง 3m คูณ m เป็น 3m กำลัง2ลบ1คูณลบ9เป็นบวก9 inner ลบ 1m outer ลบ 27m รวมกันเป็นลบ 28m นะคะ2จำนวนคูณกันเป็น0นักเรียนก็จะได้ว่า 3m ลบ1เป็น0อะไรลูกหรือ ใช้หรือนะคะ m ก็เป็น1ส่วน3 m ตัวนี้ก็เป็น9เหมือนเดิมเราตอบเลยได้ไหมยังไม่ได้นะคะเราต้องแทนอะไรก่อน แทน m เป็น3กำลัง x กลับก่อนเพราะ m ตัวแรก3กำลัง x 3กำลัง x เท่ากับ1ส่วน3กับอีกตัวหนึ่ง3กำลัง x เท่ากับ9ค่ะ โอเคทำฐานให้เท่ากัน1ส่วน3ก็คือ3ยกกำลังลบ1เพราะ x เป็นลบ1ตัวนี้ล่ะลูก3กำลัง x ก็คือ3กำลัง2นะคะเพราะฉะนั้น x เราก็เป็น2 ได้แล้วได้ x ก็ได้แล้ว เซตคำตอบ ของสมการ ก็คืออะไรลูก -1 กับ 2เป็นไงคะ เสร็จไปแล้ว 6 ตัวอย่าง เสร็จไปแล้ว 6 ตัวอย่างนะ น่าจะเข้าใจการแก้สมการมากขึ้นนะคะ แก้สมการเลขยกกำลังทำยังไงได้บ้าง ทำฐานให้เท่ากัน แล้วจับเลขชี้กำลังเท่ากัน ถ้าฐานเขาไม่เหมือนกัน แปลว่าเลขชี้กำลังเขาต้องเท่ากันและต้องเป็น0เท่านั้นนะคะเพราะอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์มีค่าเป็น 1 ยกเว้น0กำลังศูนย์นะคะ ถ้ามันมีหลายพจน์เหมือนตัวอย่างที่6เนี่ยคือมีหลายตัวนะคะ แล้วมันเป็นกำลังสองนักเรียนก็สามารถจัด ให้มันเป็นสมการกำลังสองโดยการแทนตัวแปรเข้ามาดูให้ออกนะคะโอเควันนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ